สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Inno Insight ค่ะ เป็นรายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวข่าวสาร และความเคลื่อนไหวต่างๆ กับพวกเราชาว Innovation แล้ววันนี้นะคะ เรามีอีกหนึ่งแนวคิดการบริหารและการบริการและผู้ร่วมก่อตั้งใน Innovation ด้วยค่ะ ที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักถึงสถานการณ์ปัจจุบัน และเขามีความคิดในการบริหารงานแบบไหนแล้วแล้วก็ค่ะ พบกับพี่ท่านนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมสถาพรรองงามครับผู้ก่อตั้งบริษัท Innovation Outsourcing Service ครับ ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตแนะนำนะครับว่า
ค่ะ
สิ่งที่เรานะครับใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการก่อตั้งนะครับก็คือจริงๆเรามีทฤษฎีในการก่อตั้งของเราเราเรียกว่า
อืม
Innovation Theory
ค่ะ
ซึ่งตัวทฤษฎีนี้นะครับจะเป็นแนวทางที่เรานะครับจะใช้เป็น ตัวสร้างระบบในการจัดการของเรานะครับซึ่งขออนุญาตแนะนำนะครับตัวทฤษฎีนี้นะครับตัวทฤษฎีประกอบด้วยสามตัวอย่างก็คือตัวแรกคือ value value คือการสร้างคุณค่าในการบริการ ตัวที่สองก็คือนะครับ solution solution ก็คือเพิ่มทางเลือกในการแก้ไขปัญหานะครับอันที่สามคือ
ค่ะ
novel
ค่ะ
นะครับก็คือการสร้างความแปลกใหม่ในคุณค่าของการการบริการนะครับทั้งสามตัวรวมกันนะครับซึ่งตัวแรกเลยก็คือ
อืม
value กับ solution ก็จะได้ optimization นะครับตัวที่สองนะครับ
อ๋อ
solution นะกับ novel นะครับก็จะได้ตัว invention
อ่า
นะครับตัวที่สามก็คือ novel กับตัวของ value ก็จะได้ตัว art นะครับซึ่งทั้งหมดรวมกันเนี่ยก็จะเป็น innovation นะครับซึ่งใช้เป็น หลักการในการออกแบบดีไซน์รูปแบบการจัดการของบริษัทครับ
ค่ะ เรียกได้ว่านะคะที่มาที่ไปของชื่อ Innovation เนี่ยมีความหมายในการรวบรวมของการบริหารและการบริการนั่นเองค่ะ แล้วจุดแข็งล่ะคะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่านะครับการที่เราดีไซน์ตัว
อืม
ระบบการจัดการขึ้นมาเนี่ย เรานำประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมานะครับรวมถึงการที่เรามีทีมงานในการสร้างนะฮะ
ค่ะ
เราก็เลยสามารถตัวดีไซน์ที่จะทำให้การจัดการของเราเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้ นอกจากการลดต้นทุนแล้วเนี่ยก็ถือว่าไอ้งานปัจจุบันที่ทำอยู่นะครับก็สามารถมีรูปแบบของการจัดการโดยเอา
ค่ะ
solution ในการทำงานใหม่ๆเข้ามาทำให้การทำงานเหล่านั้นดูง่ายขึ้น
โอ้เท่ากับว่าจุดแข็งของเราเนี่ยก็จะลดทั้งต้นทุนด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ในส่วนของการทำงานของลูกค้าเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้ แล้วในส่วนของปัจจุบันเนี้ยสถานการณ์โควิดค่ะพี่โยง
ครับ
ยังไงดีอะเพราะว่าเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้โอ้ drop ตัวเป็นว่าเล่นเลย แต่ทางพี่โย่งมีแนวคิดในการบริหารและการบริการยังไงอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวทฤษฎีตัวนี้ นะครับมันถูกสร้างมาเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์โดยเฉพาะการลดต้นทุนนั่นคือสิ่งสำคัญ อันที่สองก็คือการใช้
จริงค่ะ
บริษัทนะครับที่มีความชำนาญเฉพาะทางนะครับเข้าไปนะครับเพื่อที่จะช่วยจัดการในงานสนับสนุนงานเหล่านี้ได้ ฉะนั้นการที่ ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้บริการบริษัทที่จะสามารถเข้าไปจัดการในเรื่องนี้ได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยุคนี้อย่าว่าแต่ในเรื่องของสถานการณ์โควิดเลย
ครับ
ในเรื่องของเทคโนโลยี
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นยุคดิจิตอลนะคะพี่
ครับ
เราเนี่ยมีเทคโนโลยีในการบริหารงานแบบไหนให้เข้ากับยุคสมัยนี้คะ
อืมจริงๆแล้วต้องบอกว่าเนื่องจากผมเนี่ยเคยผ่านสถานการณ์ตอนปี สี่สิบ มาสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับซึ่ง เราสามารถที่จะเปิดโอกาสที่จะให้น้องๆพาร์ทไทม์สามารถร่วมงานกับองค์กรได้ รูปแบบอาจจะเป็น partner กันโดยไม่ได้เป็นพนักงานประจำ
ค่ะ
หรือกรณีบางส่วนก็คือสามารถรับงานไปทำที่บ้านได้ เพื่อจะเพิ่มรายได้ให้กับ
อืม
คนที่ทำงานนะครับฉะนั้นงานในยุคปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีแพลตฟอร์มนะครับที่จะให้ลูกค้าสามารถเข้ามาใช้ นะครับเราสามารถที่จะนำงานกลับไปทำที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นงานติดตามหนี้หรืองานอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้
อืม
อันนี้คือ solution ใหม่ๆที่เราสามารถจัดการเข้ามาครับ
แล้วอย่างนี้ค่ะทางพี่โย่งค่ะ วางเป้าหมายของการบริหารการทำงานแบบนี้การบริการแบบนี้อย่างไรบ้างคะ
เนื่องจากทางตัว Innovation เองเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากหลายๆธนาคารนะครับที่นะครับให้ต้นทุนในการขยายงานนะครับฉะนั้นเนี่ยเราวางเป้าหมายว่าภายในระยะเวลาประมาณสองปีเนี่ยเราน่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับประกอบกับเรามีทีมงานที่มีคุณภาพนะครับรวมถึงเราเปิดโอกาสจอยให้กับน้องๆนะครับสามารถมาร่วมทำงานกับตัว Innovation ไม่ว่าจะรูปแบบของเป็น Part Time หรือรูปแบบของการเป็น Freelance ก็สามารถทำได้
อืม
ฉะนั้นด้วยความพร้อมทุกๆด้านเนี่ยเราคิดว่าตัว Innovation เองน่าจะขับเคลื่อนนะครับและสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ นะครับยิ่งในภาวะปัจจุบันซึ่งต้องบอกว่าทุกบริษัทนะคิดเหมือนกันหมดคือการลดต้นทุน เราคือบริษัทที่นะฮะดีไซน์รูปแบบมาที่ต้นทุนในการทำงาน แล้วก็สามารถทำงานได้ตลอดนะครับเราคิดว่าภายในสองปีน่าจะเป็นผลสำลิดผลที่เราคาดหวังไว้ครับ
โอ้ เป็นไงคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะสัมผัสกับชาว Innovation ให้มากกว่านี้แล้วแล้วก็ค่ะ สามารถติดตามใน อี พี หน้าได้ แต่สำหรับ อี พี นี้นะคะ กับพี่โยงค่ะ ก็ได้บอกเล่าไปแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะในเรื่องของการ save cost ในเรื่องของยุคปัจจุบันการทำงานไม่ว่าจะที่ไหน มาที่เรารับรองสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วยแล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะสำหรับวันนี้พี่โยงเนาะเดี๋ยวเราไปให้ทุกท่านได้ติดตาม
ครับ ครับผม
อี พี หน้า แต่สำหรับ
ครับ
อี พี นี้ฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณค่ะ
ครับ